มางาน wine tasting นะคะ บริการ wine restaurant ที่ราชพฤกษ์ค่ะ วันนี้หมูป่วยป่วยๆมาดื่มไวน์แล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาทันที บรรยากาศร้านดีมาก มีห้องเก็บไวน์มีอาหารดีมากๆเลย ครั้งแรกที่หมูเคยมา แล้วหมูรู้สึกว่าหมูชอบ พักเบรกครึ่งนึงเพื่อให้เราชิมไวน์วันนี้คุณชองกับคุณเล็กนะคะ มาอธิบายไวน์ให้เราฟัง domaine ที่ชื่อว่าฟาเบรทั้งหมดที่เราชิมในวันนี้มี หก ฉลากเซตแรก สาม แก้ว แล้วก็มีอาหาร pairing ขึ้นมาด้วย แก้วแรกมีความ acid แล้วก็มีความที่เป็นแทนนินชอบขวดที่ สอง มากกว่า มันมีความแบบนุ่มๆพันธุ์องุ่น Cabernet Sauvignon เยอะที่สุดเลย Merlot ตามมา แล้วก็อันสุดท้ายเลย Petit Fondant วันนี้อาหาร Amazing มาก เขาเอาชีสมาทำเป็นก้างปลาแล้วก็มีแองโชวีอยู่ข้างใน ตบท้ายข้างล่างที่เป็นก้างปลาแต่เป็นแครกเกอร์ ชอบมากชอบที่สุดเลย เมื่อก่อนอะหมูคงคิดว่าไวน์แดงมันคงเหมาะกับเนื้อแดงเนาะแต่วันเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่า เอ้ยปลาแองโชวีมันก็เข้ากับไวน์แดงเหมือนกันหมูอะชอบมาก ชอบอาหารทุกเมนูที่เขาทำเลย เดี๋ยวหมูมาบอกอีกทีนะคะว่าเซตสองเป็นยังไง